สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาไปเบิ่งการเก็บเบาะนะครับ ว่าเขาเก็บแบบใดเฮ็ดแบบใดนะครับ เลี้ยงแบบใด เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องให้เบิ่งนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ เป็นงานเก็บเบาะนะครับ เก็บเบาะที่ใส่แล้วนะครับ ซึ่งใส่เครื่องตัดต้นไปแล้วนะครับ ปั้นต้นเนี่ยไปแล้วนะครับ จะเก็บเบาะนะครับ เก็บเบาะห้อยสายจริงๆนะครับ เก็บเบาะแล้วก็ จะห้อยสายแล้วก็เป่านะครับทำความสะอาด นี่นะครับ เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ เราต้องเปลี่ยนทุกปีนะครับเบาะตัวนี้เบาะปลูกเพราะว่าถ้าบ่เปลี่ยนทุกปีมันจะ เกิดเชื้อโรคนะครับมันเป็นโรคที่ฝังอยู่อาจจะเหตุให้ติดเชื้อตั้งแต่น้อยนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปีนะครับ กรีนเฮ้าส์นะครับ ใส่งบประมาณสูงนะครับ แต่ว่าค่าตอบแทนก็สูงคือกันนะครับ ถ้าสร้างหลังหนึ่งก็คืนทุนประมาณ5 ปีนะครับ 3 ถึง 5 ปีนะครับคืนทุนมาก่อน หลังจากนั้นกำไรล้วนๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิ่งที่แพงที่สุดก็คือค่าแรงนะครับค่าแรงงานนะครับ หรือ labor เนี่ยนะครับ แพงที่สุดนะครับ เพราะในช่วงที่ ลื้อที่ปลูกก็ต้อง3 เดือนนะครับ90 มื้อยังจะให้ผลผลิตนะครับ ถึงจะเริ่มมีรายได้นะครับ บริษัทก็ในช่วงที่เริ่มต้นก็ หลายนะครับ ต้องเลี้ยงนะครับมีบินเลี้ยงเป็นระเบียบนะครับ เพื่อออกไปข้างนอกให้โฟกลิฟเทนะครับ ยังเหลืออยู่หลายนะครับ เก็บเลี้ยงซอยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องที่เก็บแล้วนะครับเดี๋ยว เทื่อหนึ่งหรือว่าหม่องเทนะครับเทก็คือกันกับเท ตอนปั้นต้นนะครับ ก็คือกันนะครับยังเห็นขาวลากก็ยังเหลือหลายครับบ่ทันได้เก็บ แต่ถ้ามีเทเลอร์ได้มือนี้ก็น่าจะแล้วนะครับหมดมือ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่เขาเก็บบ่อออกแล้วนะครับ นี่นะครับด้านหน้านี่ก็เก็บหม่องน้อยนึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งหม่องโล่งๆนะครับ เก็บออกเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ นี่นะครับบินก็จะมีโฟกลิฟลากจริงๆนะครับลากเปลี่ยนสับไปซับมานะครับ เอาบินเป่ามาเสียบแล้วก็ ให้คนเก็บแล้วก็ลากบินเต็มไปนะครับ ก็จะใส่โฟกลิฟนะครับเพราะว่าบินพวกนี้หนักนะครับ จะใส่รถกอล์ฟรถอย่างลากไม่ได้นะครับลากเที่ยวสองเที่ยวก็หมดแบตนะครับหนัก โดยส่วนมากก็จะใส่โฟกลิฟนะครับ นี่นะครับสาวฝรั่ง ฝรั่งขับโฟล์คลิฟต์นะครับ ก็จะมีคนอยู่ทั้งหน้านะครับ คอยจัดบินจัดหยังนะครับ เสียบบินเสียบหยังก็จะต้องไปนะครับ นี่นะครับนี่เป็นส่วนที่เก็บเสร็จแล้วนะครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับก็เหลือตั้งแต่ตัดใบตัดเสียกตัดหยังข้างบนนะครับ ก็ ทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะทำความสะอาดก่อนที่จะเป่านะครับเป่าแล้วก็ จะฉีดยาฆ่าเชื้อฆ่าหยังก็จะได้ปลูกนะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตงานต่างๆไปเรื่อยๆนะครับในเบื้องนะครับ ทั้งนี้แปลนหมดแล้วนะครับเก็บหมดแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็มีเปลี่ยนสายน้ำใหม่ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับตัดสายน้ำ เปลี่ยนสายน้ำใหม่เดี๋ยวจะอัปเดตว่าเปลี่ยนยังไงให้เบิ่งนะครับ หอดมือเปลี่ยนเดี๋ยวจะอัปเดตเห็นไหมครับตัดทิมหมดนะครับทุกอย่างทิมหมด นะครับแปลนเติร์นะครับ9 เอเคอร์นะครับแล้วนะครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอีก7 เอเคอร์นะครับ กรีนเฮ้าส์หลังนี้ทั้งหมด16 เอเคอร์นะครับ นี่พาไปเบิ่งนะครับ ทุกงานเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่า ขาดเท่าไรเหลือเท่าใดงานนี้อย่างในที่เขาเฮ็ดกันนะครับ ก็กรีนเฮ้าส์ก็กั้นเป็นโซนๆนะครับไป เพราะว่าเวลาเขาเป่าเขาอย่างขี้ฝุ่นมันหลายนะครับเขาก็ต้องเฮ็ดเป็นโซนไผโซนมันนะครับ เพื่อสะดวกนะครับในการทำความสะอาด นะครับถ่ายทั้งหลายเบิ่ง นี่ผู้จัดระเบียบนะครับ คนอยู่หนานะครับคอยเขียนบินเขียนหยังวางบินเสียบบินให้นะครับ แล้วผมก็มาเฮ็ดซอยให้กันนะครับ เดี๋ยวเต็มแล้วออกมานะครับก็จะออกมาแล้ว เดี๋ยวไปอัปเดตไอ้ตรงที่รถเทให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวจักหน่อยก่อนเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตตรงที่เขาเทขยะนะครับว่าเขาเฮ็ดยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นะครับนี่สุดท้าย กำลังจะเสร็จนะครับ เอาเบิ่งให้เบิ่งนะครับทีมงาน เหลือแค่นี้นะครับสิเสร็จแล้วนี้ นี่ก็โฟกรีบกันลากนะครับลากสวนทางกลับขึ้นมานะครับ ลากตลอดนะครับ ฝรั่งขับนะ เหลือแค่นี้นะครับเหลือบ่หลาย ใกล้จะจบละ ทั้งพุ่นแล้วมาหมดแล้วนะครับยกสายน้ำหมดแล้วนะครับ ฟังนี่ก็แล้วแล้วนะครับกลางทางฟัง แต่ก็ยังเหลือหลายงานนะครับส่วนจะได้ปลูก เหลืออีกทั้งเป่าทั้งเก็บขยะอย่างต่างๆนะครับยังเหลืออีกเยอะ เหลือเวลาอีกจนถึงวันที่15เดือนหน้านะครับ ก็เหลืออีก20กว่ามื้อนะครับ3อาทิตย์นะครับ3อาทิตย์บอกมื้อ2อาทิตย์กว่านะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งการเทนะครับ ว่าตอนนี้ยังน้ำก้น รถไปอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาเทนะครับเดี๋ยวตอนนี้ยางมันก้นรถโฟกรีบไป นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือบ่หลาย ชั่วโมงเดียวก็น่าจะเสร็จเดี๋ยวพาไปเบิ่งการเทนะครับ เหลือแค่นี้นะครับเหลือว่าอะไร ต่างทางน้อยเดียว นะครับ เบิ่งบ่หลายนะครับส่วนใหญ่ก็ออกหมดแล้วนะครับออกมือนี้เป็นมือสุดท้าย หนักนะครับใส่รถโฟล์คลิฟต์เกาะอย่างเดียวนะครับ เกาะลากอย่างเดียว เบิ่งนะครับมีพนักงานอยู่2 คน 3 คนนะครับสับเปลี่ยนกันครับโฟล์คลิฟต์แล้วก็ซอยกันหมุนมาครับ ตั้งลำให้โฟล์คลิฟต์ นี่ก็เกาะรถเป่าไปนะ ไปเบิ่ง นี่นะครับเทเลอร์จอดรอนะครับมือนี้ฝนตกตั้งหากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ กลางฝนเลยครับเทกลางฝน ครับ เทกลางฝนนะครับเทเลอร์หนึ่งเต็มแล้วครับเนี่ยเทเลอร์ท้ายนะครับ นะครับมีคนยำพร้อมนะครับ ใส่รถสองคันเลยนะครับโฟล์ลิฟต์สองคันเทนะครับสลับกันนะครับ คันหนึ่งนะครับถอยมาจอดล้อนะครับ เป็นไลฟ์โหลดนะครับรถเทเลอร์มาจอดรอเลยนะครับ เทเลอร์จะมาจอดรอนะครับเบอร์ ไปสองคันแล้วสลับกันเลยนะครับทันประทัน ใกล้เสร็จแล้วครับเทเลอร์ไทยนะครับ นะครับนี้ ขึ้นไปอยู่ทางเทิงได้ตั้งแต่ supervisor นะครับ ระดับหัวหน้าเท่านั้นนะครับที่จะขึ้นไปได้นะครับคนงานเขาบ่อยขึ้นนะครับ บ่ปลอดภัยนะครับเบิร์น นี่นะครับสลับกันนะครับรถสองคันสลับกันแลนเทแลนเทนะครับให้ทันนะฝนตกนะครับนี่ตอนนี้ตากฝนนะครับ นะครับ ทางคนทางเทิงก็บอกว่าปีนซ้ายปีนขวานะครับเอาลงข้างใดนะครับ นะครับ นี่นะครับอีกคันหนึ่งออกมาสำรองแล้วครับเนี่ย อีกคันหนึ่งก็ออกมาสำรองเลยนะครับเนี่ย